สวัสดีทุกคนวันนี้เรามารีวิว ขายรองเท้านันยาง ตู้ขายรองเท้านันยางนี่ คู่ละหนึ่งร้อยบาท แล้วก็มาใส่ดูก่อนว่าเราไซส์ไหน นี่เราจะเอาไซส์นี้ไซส์สิบหรือว่าจะเป็นไซส์สิบจุดห้าไซส์สิบเอ็ดนี่จากนั้นดูช่องใส่ธนบัตร
Takraw. Simple. Just a ball.
ใส่เข้าไปหนึ่งร้อยบาท
Just get it over the net.
แล้วก็มาดูว่า
Receive.
มีไซส์อะไรบ้าง
Set. Kick. Receive. Set. Oh, watch this.
อ้าว แล้วก็ดูว่าเราจะเอาไซส์อะไร
Oh, impressive. Set. And up.
ไซส์สิบเอ็ด
Nice, mate.
อ้าว ใส่ธนบัตรไปแล้วนี่ เอาไซส์สิบเอ็ดสีดำหนึ่งคู่ แล้วก็กดยืนยัน
กรุณาหยิบสินค้าด้านล่าง ขอบคุณค่ะ กรุณาหยิบสินค้าด้านล่าง ขอบคุณค่ะ
โอ้ย ได้มาแล้ว ง่ายดายมากการซื้อรองเท้านันยาง หนึ่งร้อยบาท สีดำไซส์สิบเอ็ด นี่ หยอดตู้เอา นี่นะมาซื้อกันได้ที่ซีคอนศรีนครินทร์นะ ง่ายมาก สำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย